สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันศุกร์นะครับอีก2วันเราก็จะไปถึงวันอาทิตย์ที่เราไม่สามารถไปโบสถ์ได้ และเราก็จะต้องนมัสการออนไลน์นะครับหลายๆคริสตจักรนั้นก็จะมีปฏิทินของคริสตจักรก็คือจะมีพิธีบัพติศมาบ้างจะมีพิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์บ้าง นะครับในสัปดาห์แรกของเดือน ดังนั้นเองพี่น้องครับเมื่อเราไปคริสตจักรไม่ได้พิธีศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองพิธีนี้ก็จะต้องงดไว้ก่อน หลายหลายคนก็บอกว่า น่าเสียดายจัง แต่พี่น้องครับถ้าเราเข้าใจความหมายของพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้ นะครับว่าทั้งสองพิธีนี้ ไม่ได้ทำให้เราทั้งหลายรอดนะครับ แต่ความรอดเกิดจากการที่เราเชื่อพระเยซูต่างหากรับด้วยปากและเชื่อด้วยใจ แต่การประกอบพิธีบัพติศมาศักดิ์สิทธิ์ ก็จะเป็นการประกอบพิธีที่เราจะต้องทำตามพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์แล้วความหมายของพิธีบัพติศมาศักดิ์สิทธิ์6ประการผมก็ได้ นำเรียนให้พี่น้องทราบไปแล้วนะครับพี่น้องลองถอยกลับไปดู แต่พิธี มหาสนิทศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็เป็นพิธีที่พระเยซูได้เรียกร้อง ให้เราทำนะครับในฐานะที่เราเป็นสาวกของพระองค์ พระเยซูเรียกร้องให้สาวกของพระองค์กระทำพิธีนี้เพื่อระลึกถึงพระเยซู และการระลึกถึงพระเยซูบ่อยๆนะครับ บ่อยครั้งที่สุดเท่าที่จะทำได้นั้นก็เป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยม เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเองพี่น้องครับ ในวันอาทิตย์นะครับ ในหลายๆโบสถ์ก็จะมีการรำลึกพิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ออนไลน์ครับ ในเมื่อเป็นเช่นนี้พี่น้องครับ จึงน่าจะ ทำความเข้าใจในสิ่งนี้ให้ดีครับ เพื่อที่เราจะรับพิธีนี้หรือระลึกถึง นะครับเราเรียกว่าพิธีลำลึกก็ได้นะครับ ลำลึก เพราะฉะนั้นเราลำลึกถึงสิ่งที่พระเยซูได้ทรงกระทำ ในชีวิตของเราเรากลับสู่ความรักดั้งเดิมที่เรามีกับพระเยซูครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่พื้นฐานที่สุดนะครับ เราจะต้อง รู้สึกถึงความต้องการที่เราจะได้รับการอภัย รับการอภัยโทษจากพระเจ้า รับการชำระให้บริสุทธิ์จากพระเจ้า พี่น้องครับมันเกิดจากการที่เราต้องทูลขอพระเจ้านะครับอธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้าเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีในพิธีระลึกนี้ หรือการระลึกนี้ เพื่อที่เราตั้งเป้าหมายครับว่าเราจะกลับสู่ความรักดั้งเดิมของพระเยซู ต้องใช้เวลาในการระลึกถึง ต้องใช้เวลาในการนึกครับนึกถอยหลังกลับไปในวันที่เราเองนั้นได้สัมผัสความรักของพระเจ้า เราเองได้พบกับความช่วยเหลือของพระเจ้า เราเองนั้นได้พบกับประสบการณ์ที่เราเคยมีกับพระเจ้า นะครับกลับสู่ความรักดั้งเดิมนั้นนะครับ แล้วทูลขอให้ความรักตรงนี้นะครับที่เรามีต่อพระเยซูนั้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ทูลขอให้เราได้รู้จักพระเยซูผมเคยได้บอกหลักการแล้วนะครับว่าการที่เรายิ่งรู้จัก เราก็ยิ่ง ที่จะรัก เมื่อยิ่งรู้จักพระเจ้ามากขึ้น เราจะเริ่มรู้ลักษณะของพระเจ้า น้ำพระทัยของพระเจ้าความหวังดี ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา เราก็จะรักพระองค์มากยิ่งขึ้น นะครับเพราะพระองค์ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง พระองค์อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่สมหวัง แต่ว่าเรา จะ ไปตามความหวัง ที่พระเจ้าให้กับเราครับ เราจะไปถึงจุดมุ่งหมาย เมื่อเราทำประการต่อไปก็คือเชื่อฟัง นะครับเชื่อฟัง พระเจ้าเชื่อฟังพระคัมภีร์ เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าไว้วางใจพระองค์มอบชีวิตถวายกับพระเจ้าให้พระเจ้าทรงนำ นะครับดำเนินชีวิต ที่จะเป็นสาวกที่ดีของพระเยซู นั่นแหละครับคือการที่เราเองนั้น ได้รับจากพิธี มหาสนิทศักดิ์สิทธิ์ และนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ว่า อย่างสมควร ฉะนั้นพี่น้องครับ ก่อนที่เราจะไปถึง ความหมายที่ลึกซึ้งลงไปนะครับขอเรียนเชิญพี่น้องที่จะร้องเพลงนมัสการพระเจ้า เชิญครับ
เมื่อวันพระคริสต์ได้ทรงยอมตายเขาตรึงพระองค์ให้รับความอาย ที่ไม้กางเขนพระโลหิตไหล เพื่อล้างบาปข้า และเป็นข้าไทย บนไม้กางเขนทรงมรณา โลหิตพระองค์ได้ไหลเพื่อข้า ที่ไม้กางเขนเป็นความเมตตา ที่นั้น ผู้ช่วยได้ตายเพื่อข้า ศิลาแตกร้าวอากาศมืดมน พระองค์น้อมเสียงแล้วสิ้นพระชนม์ มาในวิหารขาดเป็นสองตอนเปล่งเสียงความสุขเต็มด้วยพระพร บนไม้กางเขนทรงมรณา โลหิตพระองค์ได้ไหลเพื่อข้า ที่ไม้กางเขนเป็นความเมตตา ท นั้นผู้ช่วยได้ตายเพื่อข้า เมื่อท่านอยากได้ มีชัยต่อมา อย่าพึ่งตัวเองจะไม่ได้การ ต้องพึ่งพระเจ้า ผู้อภิบาล พระเจ้านำท่าน สู่ทิพย์วิมาน บนไม้กางเขนทรงมรณา โลหิตพระองค์ได้ไหลเพื่อข้า ที่ไม้กางเขนเป็นความเมตตา ที่นั่น ผู้ช่วยได้ตายเพื่อข้า
เอาละครับพี่น้องครับวันนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมอยากให้พี่น้องได้มีโอกาสที่จะเข้าใจ ในเรื่องนี้นะครับ อย่างจริงๆจังๆ ความจริงพื้นฐานของพิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราจะต้องเรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะอะไรครับเพราะว่ามีหลายๆนิกายนะครับ ที่สอน บางสิ่งบางอย่างที่ผิดแผกแตกต่างไปจากพระคัมภีร์ นะครับ อย่างน้อยเนี่ยมีอยู่2สำนักนะครับ สำนักที่สอนผิดไปจากพระคัมภีร์ สำนักแรกนะครับ ก็คือสำนักที่เชื่อเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพ หรือการเปลี่ยนสภาพ นะครับเปลี่ยนสภาพของสสารนี่นะครับ เปลี่ยนสภาพของสาระ สาระในที่นี้หมายถึงขนมปัง และเหล้าองุ่นหรือน้ำองุ่น นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า trans นะครับ trans ก็แปลว่าเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน trans substance นะเปลี่ยนสาร หรือเปลี่ยนสาระ นะครับ คำ นามก็คือ transubstantiation transubstantiation นั่นคือ ทฤษฎีหรือความเชื่อ ที่เชื่อว่าเมื่อบาทหลวง ทำพิธีหรือที่เรียกว่าเสกครับ เสกน้ำองุ่นหรือเหล้าองุ่น หลังจากเสกแล้ว น้ำองุ่นนั้นจะกลายเป็น เลือดของพระเยซูจริงๆฉะนั้นพวกเขาจะต้องรับด้วยความเคารพ รับด้วย ความยำเกรงความเกรงกลัวจริงๆครับ สิ่งที่เป็นองค์ประกอบหรือ สาระหรือสารนะครับ ในพิธีนี้ก็คือขนมปังและน้ำองุ่น แต่ว่าการเสกก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพเปลี่ยนแปลงสาระ เสกให้ขนมปังกลายเป็นพระกาย เสกให้น้ำองุ่นกลายเป็นพระโลหิต พี่น้องครับ ความเชื่อตรงนี้หรือคำสอนตรงนี้ จริงๆแล้วเนี่ยพระคัมภีร์ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่จะต้องเกิดการแปลสภาพนะครับ ไม่มีการอัศจรรย์ ตอนที่ผู้ประกอบพิธี กำลังทำพิธีอยู่ ที่พูดเช่นนี้เพราะอะไรครับเพราะว่า ในความเชื่อ นะครับ ในเรื่องของ การอัศจรรย์ของพิธี แมสนะครับหรือที่เรียกว่าพิธีมิสซา ภาษาอังกฤษเรียกว่า Miracle of the Mass ก็คือเขาเชื่อว่าพิธีกรรมนั้นนะครับ หลังจากที่บาทหลวงเสกแล้วเนี่ยขนมปังเปลี่ยนเป็นพระกายครับอย่างที่ผมได้เรียนตั้งแต่ต้น น้ำองุ่นเปลี่ยนเป็นพระโลหิตและนี่คือการอัศจรรย์เกิด การอัศจรรย์เกิดขึ้น จึงกลายเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีนี้ แท้จริงแล้วความศักดิ์สิทธิ์นะครับมันไม่ได้เกิดจาก การที่ เกิดการแปลสภาพหรือการเปลี่ยนสภาพจากขนมปังมาเป็นพระกายหรือเนื้อหนังเนื้อของพระเยซู และไม่ได้เกิดจากการที่น้ำองุ่นหรือเหล้าองุ่นเปลี่ยนเป็นโลหิตของพระเยซู จริงๆแล้วเป็นแค่สัญลักษณ์นะครับ แต่ว่าความเชื่อนี้ มีพื้นฐาน พี่น้องจำได้ไหมครับที่หมู่บ้านคานา ซึ่งได้บันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่2นะครับ พระเยซูหลังจากที่ทรงทราบจาก นางมารีคุณแม่ว่า พวกเขานั้นขาดเหล้าองุ่นเหล้าองุ่นไม่พอครับในงานเลี้ยง ฉลองการสมรส ของ คนยิวที่มีอันจะกินคนหนึ่งนะครับในหมู่บ้านคานานี่เอง พระเยซูก็บอกว่า ให้เขาเนี่ยไปเอาน้ำเปล่าๆนี่นะครับ มาแล้วพระเยซูก็ทำการอัศจรรย์ครั้งแรก เปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นครับ นี่ครับคือหลักการของ transubstance นะครับ transubstantiation ดังนั้นเอง นิกายนี้ก็เลย ใช้ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้แหละครับ มาเป็นฐาน ให้กับความศักดิ์สิทธิ์ หรือการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น ในพิธีนี้ โดยการที่หลังจากที่ บาทหลวงซึ่งเป็นตัวแทนของพระเยซูนั้นก็สามารถที่จะมีอิทธิฤทธิ์ เสกครับเสกให้ น้ำองุ่นหรือเหล้าองุ่นกลายเป็นพระโลหิตของพระเยซู ตรงนี้ครับคือ คำสอนที่ไม่ตรงกับพระคัมภีร์ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เมื่อพระเยซูทรงเปลี่ยนน้ำเปล่าให้เป็นเหล้าองุ่น ในการอัศจรรย์ครั้งนั้นไม่มีการบอกให้ใครทราบ แต่คนใช้ที่ดูแลงานเนี่ยทราบครับรู้ครับ แล้วพวกเขาก็เห็นการอัศจรรย์ แต่ การอัศจรรย์แบบนี้ครับมีครั้งเดียวในพระคัมภีร์ครับ แล้วก็ไม่ได้มีบันทึกให้ทำ ใน พิธี มหาสนิทศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้น จึง สามารถที่จะเข้าใจได้ครับว่า พิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็ไม่ใช่ที่จะมีการอัศจรรย์แบบเดียวกันกับใน พระธรรมยอห์นบทที่2ที่หมู่บ้านคานานั่นเอง และที่สำคัญก็คือว่าในจดหมายฝากของท่านอัครทูตเปาโลก็ดีเปโตรก็ดี นะครับ ในขณะที่ ความสำคัญของพิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์สูงมากนะครับ พวกเขาทำกันทุกวัน ไม่มีหลักฐานที่ปรากฏเลยครับว่า จะต้องมีการเสก ไม่มีหลักฐานที่จะบอกว่า นี่คือเนื้อของพระเยซู และนี่คือโลหิตของพระเยซู ที่ผ่านไปนะครับ ก็คือเป็นสำนักแรกครับที่สอนผิด สำนักที่สอนผิดสำนักที่สองครับ ก็คือเขาเชื่อเรื่องการรวมสาร ความเชื่อแบบแรกนะครับคือเปลี่ยนสาร ความเชื่อแบบที่สองคือการรวมสาร การรวมสารนะครับ อธิบายสั้นๆอย่างนี้นะครับเพื่อให้เข้าใจได้ สมมุติว่าเรามีเหล็กสักแท่งหนึ่งนะครับ พอเรา เอาเหล็กเนี่ยนะครับ ไปรวมกับความร้อน อะไรเกิดขึ้นครับ เราจะได้แท่งเหล็กที่แดงร้อน เอาเหล็กไปเผานะครับ ไปรวมกับความร้อนสูงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการรวมของสาร สารสองอย่างครับก็คือแท่งเหล็ก และความร้อนนะครับ จึงกลายเป็นแท่งเหล็กที่แดงและร้อนจัด นั่นคือความเชื่อหรือ สำนักที่สอนเรื่องการรวมของสาร นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า con ครับ con substance substance ก็คือสารนะครับมี2อย่าง รวมกันนะครับคือแท่งเหล็ก กับ ความร้อน เพราะฉะนั้นคำว่า con นะครับแปลว่าด้วยกัน การรวมเข้าด้วยกันครับ ของสองอย่าง เพราะฉะนั้น กลุ่มของความเชื่อที่ว่า consubstance นะครับ ก็คือกลุ่มความเชื่อของ พี่น้องลูเทอแรน เขาเชื่อว่าก่อนพิธีมหาสนิทนะครับ ขนมปังก็ยังเป็นขนมปังอยู่ น้ำองุ่นก็ยังคงเป็นน้ำองุ่นอยู่ แต่เมื่อผ่านการประกอบพิธีของผู้ประกอบพิธีแล้ว พระกาย และพระโลหิตของพระเยซูจะเข้ามาครับจะเข้ามาอยู่ในขนมปังและน้ำองุ่นนั้น นะครับคล้ายกับภาพตัวอย่างที่เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วก็คือว่าเหล็กแท่งครับ นะครับเหล็กแท่ง หมายถึงขนมปัง นะครับเหล็กแท่งหมายถึงน้ำองุ่น บวกกับ ความร้อนครับ นะครับก็คือ พระกายพระโลหิตของพระเยซูเข้ามาครับ แต่พระคัมภีร์ไม่ได้สอนอย่างนั้นครับ พระคัมภีร์สอนว่า พิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นพิธีที่เรารับประทาน ขนมปังนะครับ ไม่ได้รับประทานเนื้อของพระเยซู แม้ว่าพระเยซูจะหยิบ ขนมปัง หัก และบอกว่านี่คือกายของเรา ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า ขนมปังนี้ก็ยังเป็นขนมปังอยู่เพราะว่า ท่านอัครทูตเปาโลท่านได้เขียนว่า เมื่อทั้งหลายรับประทานขนมปัง และดื่มจาก ถ้วยนี้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการประกาศครับ เรากำลังประกาศตัวเรากำลังประกาศว่า พระเยซูนั้นทรงเป็นประมุขของคริสตจักร เป็นศีรษะของคริสตจักร และเราประกาศการไว้พระชนของพระเยซูนั่นคือการประกาศพระกิตติคุณประกาศความรอดประกาศชัยชนะ จนกระทั่งถึงพระเยซูจะเสด็จมา นั่นคือ สาระสำคัญของคริสตจักรครับ การประกาศข่าวประเสริฐ การประกาศชัยชนะ การประกาศถึงการกลับใจใหม่ การประกาศถึงความรักของพระเจ้า พี่น้องครับนั่นแหละครับคือความหมายที่แท้จริง ที่เราจะต้องระลึกถึง เราจะต้องแยกแยะความแตกต่างให้ออกนะครับระหว่างสัญลักษณ์ เพราะเราเชื่อว่า ขณะที่เรากินขนมปังขนมปังก็ยังเป็นขนมปังอยู่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเป็น หรือไม่ได้รวมกับ อะไรก็ตามแล้วมันกลายเป็น เนื้อและเลือดของพระเยซูจริงๆพี่น้องครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ใน ขนมปังและน้ำองุ่น พี่น้องครับการที่พระเยซูหยิบยื่นขนมปัง ให้สาวกของพระองค์กิน ไม่ใช่ หยิบ หรือเฉือนเนื้อ แต่เป็นแค่สัญลักษณ์ที่เล็งถึงความตาย ของพระเยซู ความทุกข์ทรมานของพระเยซู และเมื่อ พระองค์หยิบน้ำองุ่นหรือยื่นน้ำองุ่นให้เขาดื่ม นั่นก็ไม่ใช่พระโลหิตของพระเยซู แต่พระเยซูกำลัง ให้เห็นความหมาย ในเชิงสัญลักษณ์ของพันธสัญญาใหม่ครับโดยโลหิตของเรา เมื่อทั้งหลายดื่มจากถ้วยนี้เวลาใด จงดื่มเป็นที่ระลึกถึงเรา ระลึกถึงความตายของพระเยซู ระลึกถึงความรักของพระเยซู ระลึกถึงการ ชำระชีวิตให้บริสุทธิ์ด้วยพระโลหิตของพระเยซู เพียงครับเป็นการระลึกครับเพราะฉะนั้นเราจะเข้าสู่พิธีนี้อย่างมีความหมายนะครับ และเมื่อเรารู้ว่าอะไรถูกต้องอะไรไม่ถูกต้อง เราเองนั้นจะต้องเข้าใจให้ถ่องแท้ครับ เราถึงจะร่วมพิธีนี้ อย่างซาบซึ้งและถูกต้อง และเป็นการรับพิธีนี้อย่างสมควร ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ พบกันใหม่ ในวันต่อๆไป สวัสดีครับ